ปริญคะ
สวัสดีครับ
คุณปริญคิดว่าอเมริกาใครเป็นประธานาธิบดีณเวลานี้ละ
คือโอกาสสูงมากที่จะเป็นคุณฮิลลารีคลินตันนะครับ แต่อย่างที่ผมเราเคยได้คุยกันถ้าเกิดพี่ม่อนกับผู้ฟังจำได้ตอนช่วง Brexit เนี่ยตอนช่วงนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราดูโพลแล้วก็ฟังถึงการวิเคราะห์ในแง่ปัจจัยพื้นฐานถึงความดีความไม่ดีของการที่สหราชอาณาจักรควรจะออกหรือไม่ควรจะออกจาก
ค่ะ
EU เนี่ยทุกคนก็จะเชียร์ไม่ให้ออกก็คือไม่เกิด Brexit แต่การที่ผลมันออกไปเป็นจริงแล้วนี่มันกลายเป็น Brexit vote เนี่ยมันก็ทำให้ความคาดคะเนทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะการเมืองรอบนี้ถึงแม้การเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาอาจจะไม่เหมือนกับ Brexit เป๊ะๆเลยแต่มันมีหลายประเด็นที่ค่อนข้างจะน่ากังวลที่มีอะไรคล้ายๆกันนะครับและผมกล้าที่จะพูดทำนองที่ว่าต่อให้ใครเป็นประธานาธิบดีรอบนี้ก็แล้วแต่สมมติคุณโดนัลด์ทรัมป์เกิดพลิกล็อกขึ้นมาชนะได้หรือคุณฮิลลารีตามโผแล้วก็ชนะเป็นประธานาธิบดีได้เนี่ยผมคิดว่าความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอเมริกาและการเปลี่ยนแปลงในแง่ของ การดำเนินนโยบายของอเมริกาในอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอย่างอยู่แล้วแน่นอนนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณคลินตันเข้ามาได้แต่ผลการเลือกตั้งของสภาสูงสภาล่างก็คือ Congress นะครับทั้ง House of Representatives แล้วก็ตัว Senator สว สสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงว่าฝั่ง Republican ยังได้ เสียงเข้ามาท่วมท้นก็คือจะสามารถมีโอกาสบล็อกนะครับหลายนโยบายที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของเดโมแครตอาจจะทำได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้การดำเนินนโยบายหลายด้านที่เขาต้องการจะทำไม่ว่าจะเป็น จะเอาดีลใหม่ทางการค้าจะไปทำเรื่องทำต่อเรื่องโอบามาแคร์ในแกดูแลรักษาประชาชนหรือทำเรื่องภาษีจะปรับภาษีด้านไหนก็อาจจะมีปัญหาได้รวมไปถึงการแต่งตั้ง เขาเรียกว่าทนายหรือระดับ Supreme Court ระดับที่เป็นผู้พิพากษาระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยก็จะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของสังคมอเมริกาตอนนี้ที่เป็นน่ากลัวคือว่าอย่ามองแค่ว่าเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วจบแล้วเฮ้ยเราสบายใจเราได้ประธานาธิบดีแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับความเป็นจริงคือผมคิดว่าปัญหาสังคมของอเมริกากับปัญหาทางด้านการเมืองด้านสังคมด้านการเงินเนี่ยมันลึกกว่าที่หลายคน วิเคราะห์กันไว้และผม บอกได้เลยว่าต่อให้คุณทรัมป์จะแพ้นะจะแพ้น้อยแพ้มากเนี่ยสิ่งที่เขาได้ทำเนี่ยมันเปิดแผลลึกหรือเปิดความชัดเจนให้คนเห็นแล้วว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมแล้วก็นโยบาย ที่เรียกว่าทางฝั่งคนที่รวยแค่ top 1 top 1 top 2% ของประเทศเนี่ยเรียกว่าไอ้ตัวความเหลื่อมล้ำที่โดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ยมันเห็นชัดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมีหลายคนที่ไม่พอใจที่มีความโกรธที่เขาบางทีเขาก็ไม่ได้ต้องการจะโหวตให้คุณทรัมป์สัก 100% หรอกแต่เขาไม่พอใจกับนโยบายของประธานาธิบดีโอบามากับพรรคเดโมแครตตลอด 8 ปีที่ผ่านมาครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นสมมตินะคุณปริญให้คุณปริญเลือกสองคนคุณปริญเลือกใครคะในแบบของคุณปริญ
เป็นอะไรที่ตัดสินใจยากมากครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเผอิญคือผมเนี่ยอยากจะเลือก Republican รอบนี้นะครับแต่เผอิญว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็พูดจาหลายอย่างที่มันเกิดความเจ็บปวดกับหัวใจเหลือเกินที่เราแทบจะเรียกว่าเลือกคนคนนี้ไม่ได้เพราะไปพูดจาด่าคนเหยียดหยามคนไม่เยอะมากนะครับจนผมแทบจะเรียกว่าไม่อยากจะเลือกคนคนนี้เพียงแต่ว่าจะถามว่าจะไปเลือกอย่างมีเพื่อนผมหลายคนอเมริกันนะครับคือไม่สามารถเลือกสองคนนี้เลยก็ไปเลือกพรรคสีเขียวพรรคกรีนบ้างหรือพรรคที่สี่ที่สามแล้วแต่ไปก็มีอย่างนั้นนะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เลือกคลินตันเหตุผลที่ไม่เลือกเพราะว่าถ้าคุณเลือกคลินตันไปเนี่ยประเทศคุณก็เดินทางมาอย่างเดิมคุณทำแบบเดิมมาตลอด8ปีมันมีสภาวะเศรษฐกิจที่แย่อยู่นี้ก็ยังแย่ต่อไปอีก8ปีได้ผมไม่เชื่อว่าคลินตันจะเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนอะไรได้คือเป็น
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
establishment เป็นตระกูลที่อยู่ในการเมืองมานานนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับทางฝั่งโอบามาฝั่งมาเลือกฝั่งคุณทรัมป์เนี่ยผมว่ายังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนมากกว่าและผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยเขาพูดเพื่อให้เกิดความตื่นเต้นความถากถางความอะไรแล้วแต่เนี่ยแต่เอาเข้าจริงเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อย่างน้อยซะคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนประเทศคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฮะ ทีนี้พี่ตัดสินใจเลยคุณปิ่นพูดเยอะละพี่อะก็วางน้ำหนักอย่างนี้คือคุณปิ่นเลือกพรรครีพับลิกันตกลงไหมเวลาไปกา
ถ้าณวันนี้ผมเลือกคงเลือก Republican เพราะผมต้องการจะเห็นความเปลี่ยนแปลงและผมต้องการให้อเมริกาถอยจากการไปจุ้นจ้านในประเทศอื่นเพราะคุณทรัมป์พูดชัดเจนว่าเขาต้องการจะถอยดึงถอนอเมริกาออกมาจากการไปรบไปยุ่งนะครับดีลการค้าแย่ๆจะถอยออกมาอันนี้ผมต้องการเห็นอเมริกาที่แก้ไขปัญหาในประเทศตัวเองก่อน
ค่ะ อ่ะเราก็ว่ากันไปเนาะคุณปิ่นนะก็เรื่องของโลกก็เกาะติดกระแสโลกกันนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมทำไมพวกเรามาคุยกันเรื่องราวเหล่านี้แต่อ่ะนะฮะของคุณปิ่นก็เลือกพรรครีพับลิกันค่ะทีนี้มาดูในตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างที่จะตอบรับเชิงบวกกับคุณฮิลลารีนะคะ
นะ
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็นอะไรที่ตลาดทุนชอบอะไรที่แน่นอนมากกว่าคือไม่ชอบพูดง่ายๆคือไม่ชอบความไม่แน่นอนไม่รู้ว่าทรัมป์เข้ามาทำอะไรก็
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะได้
ถ้าคุณทรัมป์เข้ามาก็ตลาดหุ้นคงลงแน่นอนพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ ทีนี้มันจะมีหุ้นตัวหนึ่งที่คุณปิ่นแนะนำมาโดยตลอดคือ BEM นะคะ
<laughs> ครับครับ
เมื่อเช้าก็แตะไป8บาทอีกละนะฮะ หุ้นตัวนี้คุณปิ่นให้ข้อมูลยังไงต่อคะ
คือหุ้นตัวนี้จริงๆระยะสั้นมันไป9.50 บาทได้นะครับเข้ากลับไปใกล้ๆไฮเดิมหรือ9บาทกว่าๆผมเชื่อไปได้นะครับ
หุยมาตอนไหนเนี่ย ค่ะอ๋อ ค่ะ
ไปได้เพราะอะไรเพราะมีโมเมนตัมจากการโครงการประมูลที่เยอะมากในอีก1 2 3 เดือนข้างหน้าและประกอบกับการที่เขากำลังต่อรอง negotiate เรื่องตัวสายสัญญาสายสีน้ำเงินที่เป็นตัววงกลม Circle Line เนี่ยซึ่งผมคิดว่าน่าจะทราบผลภายในปีนี้นะครับก็อีกแค่เดือนกว่านี้น่าจะทราบผลว่าเป็นยังไงนะท่านนายกประยุทธ์ให้มีการขยายการต่อรองตัวสัญญาตัวนี้ก็ผมคิดว่าไม่มีเจ้าอื่นน่าจะมาทำตรงนี้ได้นอกจาก
ค่ะ อืม ค่ะ
BEM ซึ่งก็เป็นแค่เรื่องการต่อรองนะครับแล้วถ้าเกิดเรา
อืม
ดูการใช้รถใช้ถนนการ ใช้มอเตอร์เวย์ expressway เนี่ยเห็นชัดว่าเทรนด์มันยังเยอะขึ้นมันน่าจะได้รายได้เยอะขึ้น
ค่ะอ่ะ ค่ะ
จากตรงนั้นด้วย
อ๋อค่ะคุณปิ่นกันนะเพราะพี่เห็นเมื่อเช้าก็มาแรงเหมือนกันเนาะตัวนี้ตามกระแสเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
คลาสสิก ครับ
BEM มีหุ้นตัวหนึ่งคุณปิ่นลืมเข้าไปอย่างหุ้นตัวเนี้ย
ครับ หุ้นตัวไหนครับ
คิดได้ปะ อ่ะ True ไง
อ๋อ True ใช่เราก็หมายถึง True เราชอบเพียงแต่ว่าครับคือเราชอบเพียงแต่ว่าหุ้นกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคมมันก็เป็นกลุ่มที่ทุกคนแปะไว้ข้างหลังนะเมื่อไปดูเล่นๆแจสมินระยะสั้นซึ่ง
โอ้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> เราไปดูตัวอื่นกันก่อสร้างหรือวัสดุก่อสร้างหรือ
ค่ะ
อสังหาบางตัวแต่
True
True วันนี้ขึ้นแรงก็ผมคิดว่าคงมีการเก็งกำไรทั้งในแง่ของ
อืม
Market Share gain ทั้งในแง่ของจะพลิกเป็นกำไรปีหน้าทั้งในแง่ของไตรมาส 3อาจจะไม่แย่นักนะครับเราเห็นตัวเลขของ Advanced Info Service AIS แล้วไม่ค่อยจะดีนักนะครับก็ จริงๆแล้วตัว True อาจจะผมว่าอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะครับไม่ได้ว่าจะต้องกำไรในปีนี้แต่ปีหน้ากำไรแน่นอน
เห็นเขาดู True ว่ามันน่าจะดีเรื่องบรอดแบนด์เรื่องเขาเรียกอะไรนะคุณปินเรื่องทางด้านฟินเทคอะอะไรต่างๆอะ
ครับ คือเรื่อง
พวก
FinTech นี่เป็นอะไรที่ต้องมาเข้าใจอย่างว่าระยะยาวมากๆนะครับตราบใดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเราหรือแบงก์ชาติเนี่ยยังไม่ยอมเปิดให้ฟินเทคต่างๆเหล่านี้มาบริหาร
เออ
float ของตัวเองได้เนี่ยมันก็จะไม่กำไรง่ายๆหรอกครับผมคิดว่าแบงก์ชาติต้องตื่นนะต้องเริ่มอย่าไปปกป้องธนาคารพาณิชย์มากเกินไปนะครับเราทราบดีแบงก์ชาติสนิทสนมพูดคุยกันกับชมรมธนาคารไทยมากจนเกินไปดูตัวอย่างกลต.ดูตัวอย่างกลต.กับโบรกเกอร์สิครับกลต.ไม่เห็นช่วยโบรกเกอร์เลยเปิดเสรีเต็มที่โบรกเกอร์ฆ่ากันเลือดสาดใช่ไหมครับแข่งขันกันเต็มที่เลย
อืมอืม อ๋ออ๋อเหรอ ฮะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกับฝั่งธนาคารพาณิชย์ครับเรามีการปกป้องธนาคารพาณิชย์ในการ
อื
แข่งขันกับใครไม่ค่อยมีการแข่งขันมาหลายปีแล้วต้องเปิดตรงนี้ให้เสรีจริงจังและแบงก์ชาติต้องเข้ามาร่วมเป็นส่วนผู้ขับเคลื่อนนะครับเช่นเดียวกับกลต.แบงก์ชาติกระทรวงคลังไม่ใช่แค่ผู้คุมกฎหมายต้องเป็นผู้ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงสร้างสรรค์และเชิงแข่งขันที่มีนวัตกรรมใหม่ๆให้ประชาชน
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
consumer ผู้บริโภคได้ประโยชน์จริงจังนะครับไม่ใช่แต่ปกป้องเพราะฉะนั้นฟินเทคของ
อืม
True อีกนานกว่าจะได้กำไรแต่ว่าที่ดีคือคุณศุภชัย CEO เขาคิดการไกลแล้วเขาก็มีการลงทุนหลายๆด้านที่ผมคิดว่าจะเห็นผลดีขึ้นโดยเฉพาะตัวบรอดแบนด์อย่างที่พี่ม่อนพูดถูกนี่แหละแล้วก็ตัวที่เกี่ยวข้องกับ Internet of Things ในการเชื่อมโยง M to M Machine to Machine แล้วก็มีคลื่นความถี่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยซึ่งก็สำคัญในการที่
ค่ะ
Data เนี่ยยังเป็นตัวที่จะเติบโตมากในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อแล้วเรื่องที่อาลีบาบาจับมือกับทางด้าน CP True จะได้ประโยชน์อะไรเปล่าคะ
อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเรียกว่า cashless society หรือการที่ไม่ต้องใช้เงินสดนะครับคือเงินมันยังอยู่กับเราแต่ว่าอนาคตเราคงไม่ต้องมีเป็น paper เป็นกระดาษเม็ดเงินเราจ่ายโดย digital money e-money ได้นะครับก็ไปลิงก์กับ Common True Money หรือวิธีการที่จะช้อปปิ้งนะครับ True We Love Shopping ในตัวออนไลน์ช้อปปิ้งแพลตฟอร์มในอนาคตเนี่ย e-commerce คงจะใช้ได้มากขึ้นณวันนี้ Alibaba หรือ Alipay เนี่ย มีตั้ง 55% market share ในเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัว e-money ในเมืองจีนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาคงเล็งเห็นว่าเมื่อไหร่ที่ภาครัฐ พร้อมให้เราเปิดมี e-money ชัดเจนใช้เงิน digital money ได้เนี่ย True ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดมี market share สูงสุดใน
อืม
เงิน digital money ครับ
เหรอพี่เห็นทางด้านอาลีเพย์จับมือกับ CP ระหว่าง True กับ CPO อันไหนดีกว่ากันถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
คือ True กับ CPO มันคนละธุรกิจคนละแนวแล้วคนละมูลค่าหุ้นต้องระวังนิดนึงว่าเวลาลงทุนหุ้นเนี่ยบางทีเราไปเปรียบเทียบอาจจะไม่ใช่
ฮะฮะ ค่ะค่ะ
Apple กับ Apple ใช่ไหมคืออย่าง CPO เนี่ยผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่คือถ้ามองแค่ระยะ1ปีเนี่ยหุ้น
อ๋อ ค่ะ
True น่าจะขึ้นมากกว่า CPO เพราะว่า True มาจากฐานที่ต่ำและ
อืม
CPO ปีนี้ขึ้นมาเยอะแล้วต้องอย่าลืมว่าปีที่แล้ว
อ๋อ
CPO โดนกระหน่ำเทขายตอนสิ้นปีเพราะเรื่องตัว corporate governance ธรรมาภิบาลใช่ไหมครับปีนี้ก็ฟื้นมาเยอะเพราะผลประกอบการเขาดีมากในปีนี้
อ่า ค่ะ
และปีหน้าก็น่าจะดีต่อเนื่อง แต่ว่าตัว True เนี่ยผมคิดว่าปีนี้ perform ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าเรื่อง 4G เรื่องการแข่งขันอะไรเอ่ยตรงนี้ผมคิดว่าปีหน้าจะกลับมาดีกว่านะครับในแง่ของราคาหุ้นที่จะ perform ดีกว่า แต่ในแง่บริษัทแล้วเนี่ย CPO มันมีกำไรเยอะกว่า มีกระแสเงินสดเยอะกว่า มียังโอกาสขยายเติบโตได้มากกว่า เพราะฉะนั้นนักลงทุนส่วนใหญ่สถาบันเนี่ยยังซื้อหุ้น True ไม่ค่อยได้ แต่ซื้อ CPO ได้เต็มที่แล้ว
อ๋ออ่าในเรื่อง
แต่อนาคตผมคิดว่ามันจะเปลี่ยน มันจะเริ่มจะมีนักลงทุนสถาบันที่ซื้อ True ได้มากขึ้นใน portfolio เขาอะครับ
แล้วสถาบันจะซื้อ True ได้เมื่อไหร่นะ
ก็จริงๆทุกวันนี้ก็ซื้อได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าพี่ม่อนเป็นผู้จัดการกองทุนที่เป็น professional investor สถาบันกองทุนเนี่ยถ้าเขามีส่วนเลือกได้เขาอาจจะเลือกตัวหุ้นที่มีผลกำไรแล้วเยอะกว่ามีปันผลแน่นอนกว่าเพราะคุณกำลังบริหารเงินให้กับเงินคนอื่นใช่ไหมครับคุณอาจจะเลือกหุ้นที่ชัวร์กว่า
ค่ะ
safe กว่านิดนึงแล้วก็เติบโตได้ด้วยยังขยายได้ด้วยใช่ไหมครับแต่อนาคตถ้าเกิด
ค่ะ
True เขากระแสเงินสดดีขึ้นกำไรมากขึ้น Market Share ดีขึ้นแล้วไม่ขาดทุนแล้วเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าเขาก็จะสามารถพิจารณาซื้อ True เข้าไปในพอร์ตเขามากขึ้นได้ทุกวันนี้เขาก็ซื้อได้ครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะ weighting คงไม่ได้มากใหญ่นะและกองใหญ่ๆต่างประเทศบางกองอาจจะต้องรอดูเรื่องผลกำไรก่อนเรื่องจ่ายปันผลเรื่องอะไรในอนาคตนะครับ
อ๋อได้นะเพราะวันนี้พี่ก็เห็นมาแรงแซงตลาดเหมือนกันเนาะ True กับแจ๊สนี่สลับกันโยกกันไปโยกกันมาหรือเปล่า
<laughs> ครับ
บรอดแบนด์ทั้งคู่เลยนะคะค่ะ
<laughs> แต่แจ๊สนี่คงเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเองคงไม่คงมาพูดข่าวเรื่องคลาวเรื่องอะไรผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้จริงจังแค่ไหนก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ
อ่าได้ได้ค่ะอ่ะอ่ะขอบคุณมากนะคะคุณปริน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะอันนั้นก็